เดี๋ยวตอนจ่ายตังค์แล้วมึงจะรู้สึก ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทางผู้เป็นเจ้าภาพ คือครอบครัวแก้ววิเศษ นำโดยคุณพ่อแวว แม่ยุพินแก้ววิเศษและตัวนาคออฟจะขออนุญาตจะใช้เวทีนี้ ประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลกับตัวนาคก่อนที่เขาจะเดินทางเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสเจริญรอยตาม เบื้องยุคลบาทขององค์พระตถาคตพระองค์นั้นในวันพรุ่งนี้ ขออนุญาตนะครับ ท่านก็รับประทานไปเรื่อยๆถ้าสนใจก็ฟังไม่สนใจก็ดื่มเนาะเอาอย่างนี้แบบสบายๆ ครอบครัวที่มีความสุขที่สุดบนโลกมนุษย์แห่งนี้ในวันนี้ณเวลานี้ ไม่มีใครเกินครอบครัวแก้ววิเศษเสียงปรบมือต้อนรับพ่อแววแม่ยุพินและนาคอภิวัตรหรือนาคออฟแก้ววิเศษครับ ท่านหันไปทาง ด้านขวามือของผมนะครับ ท่านดูนะครับว่า พี่แววผมนี่ยังให้เกียรติ ยายเพนอยู่เสมอเขาเดินตามต้อยๆเหมือนเดิมอ่ะ มา เพิ่งรู้ว่ายายเพนชื่อจริงชื่อยุพิน <laughs> นี่ ช้างเท้าหน้าดูเอาเองนะครับดูเอาเองนะว่าใครเป็นช้างเท้าหน้า นี่ คุณพ่อมาด้านนี้ครับคุณพ่อ โบราณเขาบอกว่าผู้หญิงต้องอยู่ทางด้านซ้ายผู้ชายต้องอยู่ด้านขวาเฮ้ยเดี๋ยว ต้องถูกแล้วมา นาคอยู่ตรงกลางลูกนาคอยู่ตรงกลางเหมือนโซ่คล้องดวงใจของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามที่ผ่านมา พอผมเห็นเนื้อการ์ดเนี่ย มีบอกว่า ทำขวัญนาค หายากนะครับเดี๋ยวนี้ส่วนมากงาน อุปสมบทหรืองานบวชเนี่ยส่วนมากจะใช้คำว่า เทศสอนนาคนะครับแต่อันนี้ คุณแววกับคุณยุพินนี่ถือว่าท่านยัง รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของเรา จะเรียกว่าลาวเวียงหรือไทยเวียงเนาะมีการสู่ขวัญนาคนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนี้ก็เป็นช่วงฉลองไตร ก็ได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ จากมากมายหลายๆสถานที่ด้วยกันมาร่วมรับประทานอาหารและ มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพระนางออฟนะครับ ใจจริงอยากจะเชิญทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ได้มีโอกาสขึ้นมาคล้องมาลัยแล้วก็ให้โอวาทกับนาคก่อนที่นาค จะได้อุปสมบทในวันพรุ่งนี้ เกรงว่าจะเสียเวลาท่านเจ้าภาพขออนุญาตตัดตอน เหลือแขกผู้มีเกียรติเป็นตัวแทนของท่าน สองท่านแรกผมจะเรียนเชิญขึ้นบนเวทีคล้องมาลัยให้กับเจ้านาค และท่านสุดท้ายนั้นซึ่งถือว่าเป็นท่านที่ ทางผู้เป็นเจ้าภาพนั้นให้ความเคารพนับถือครอบครัวนี้นะครับใกล้ชิดกันมานานนะครับคือท่านประธานในวันนี้นะครับคือท่านที่3ก็คือท่านนายกสมปองเสนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งวันนี้ท่านจะคล้องมาลัยเป็นพวงสุดท้ายและก็ให้โอวาททักทายแขกผู้มีเกียรติ นะครับขออนุญาตอย่างนี้เจ้าหน้าที่มาลัยเชิญข้างบนเลยครับ ครับท่านแรกครับขออนุญาตเรียนเชิญจขพท ส่วนมากตอนนี้เขาใช้คำย่อจขพทคือ ย่อมาจากเจ้าของพื้นที่เสียงปรบมือต้อนรับผู้ใหญ่ไพฑูรย์จิตเสงี่ยมครับเรียนเชิญท่านคล้องมาลัยให้กับ นาคออฟครับ ขึ้นได้สองด้านครับเชิญครับผู้ใหญ่ ไอ้ผมก็สายตาไม่ค่อยดีผมมานั่งตั้งแต่ประมาณ5 โมงกว่าผู้ใหญ่แกมาขอนั่งด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใหญ่ <laughs> มาลัยมาเลยครับมาลัยครับอ้าวจัดสถานที่เอียงยังไงครับตากล้อง จะให้เอียงยังไงเพื่อให้ได้สวยงาม รับมาลัยมาเลยครับ มีคนถามว่าคนเชิญมาลัยนี่แต่งงานหรือยัง ผมก็ตอบไปไหนขอบคุณมากครับขอบคุณท่านเชิญพักผ่อนด้านล่างเลยครับเชิญครับ ฮะเป็นน้องสาว เราทำโทรศัพท์หล่นไว้ไหนโทรเข้าเบอร์หน่อยได้ไหม นี่ท่านที่สองครับท่านนี้ก็เป็นครอบครัวที่ เรียกว่าครอบครัวของท่านนายกไปไหนไปด้วยกันเพราะว่าเธอมีหน้าที่ขับรถให้กับท่านนายกครับเสียงปรบมือต้อนรับร้อยตรีวิทูลเสนาประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งเมืองนครนายกเรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีคล้องมาลัยมงคลให้กับนาคออฟครับขอเรียนเชิญครับ ครับปรบมือต้อนรับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งครับท่านร้อยตรีวิทูลเสนา เดี๋ยวดูท่านจะให้พรยังไงครับ เพราะเป็นผู้อาวุโสแล้วมีประสบการณ์ นะครับ ครับขอบพระคุณครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้ท่านร้อยตรีวิทูลเสนา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้ง และท่านที่สามนะครับก็ผมว่ามันพอดีเนาะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ท่านที่สามเนี่ยเป็นประมุขฝ่ายบริหารขององค์การบริหารส่วน ตำบลหินตั้งนะครับ ซึ่งพบง่ายใจถึงพึ่งได้ต้องคนนี้นะฮะเสียงดังฟังชัดไม่มีใครเกินครับเสียงปรบมือต้อนรับนายกอ้อยครับนางสมปองเสนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งเมืองนครนายกครับ เรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีของมาลัยมงคลให้กับนาคและให้โอวาทแนะนำคำสั่งสอนและขอบคุณท่านผู้เกียรติด้วยครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผม ที่ผมมาได้วันนี้ก็เพราะนายก สั่งให้มาตั้งแต่5 โมงเย็นนะครับ <laughs> นายกสั่งบอกลุงหน้าต้องมา5 โมงเย็นผมมาไม่มีใครเลยปรากฏว่าโน่นต้องไปอยู่ ใต้ต้นไม้โน่น นะครับครับขณะนี้ก็ท่านคล้องมาลัยมงคลนะครับ ครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วครับเรียนเชิญท่านนายกได้ กล่าวแสดงความยินดีกับครอบครัวนี้แล้วก็ให้โอวาทนาคเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้ง ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1ตำบลสาริกานะคะท่านผู้ใหญ่แดงนะคะแล้วก็ ท่านสมาชิกสภานะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลสาริกานะคะ แต่ <laughs> ไม่รู้ว่าท่านเป็นรองประธานสภาหรือเปล่านะคะใช่ไหมคะ เป็นรองประธานสภานะคะ หรือว่า อดีตที่ชาวบ้านรู้จักท่านดีในนามผู้ช่วยแหลมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ดิฉัน นางสมปองเสนานะคะหรือว่านายกอ้อยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ มาเป็นประธานในการ กล่าวให้โอวาทแก่นาคในวันนี้นะคะซึ่ง ก็ขอให้บุญกุศลนะคะที่นาคได้บวชในวันนี้นะคะ ชื่อนาคออฟนะคะนาคออฟที่บวชในวันนี้ ก็ ไม่ได้มีมากนักนะคะที่ว่าจะได้บวชลูกได้ขนาดนี้นะคะบุญกุศลอันใหญ่หลวงเลยนะคะที่ได้บวชลูกแล้วก็ในเมื่อเข้าไปอยู่ในร่มกายสวพักแล้วนะคะก็ขอให้ปฏิบัติตนอยู่ในพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ถือศีล227 ข้อนะคะให้ได้นะคะ <laughs> ยิ้มเลยนาคยิ้มเลยบอกถือศีล227 ข้อนะคะก็เป็นกุศลอย่างแรงนะคะ ก็ขอให้ ท่าน ที่มาร่วมงานโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะซึ่งนาคออฟนี้ถ้าไม่ได้คุณพ่อและคุณแม่นะคะก็คงจะไม่ได้ บวชในวันนี้นะคะ ก็นายกก็ขอแสดงความดีใจด้วยกับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านได้บุญอันนี้ตลอดไปนะคะขอกราบสวัสดีค่ะ
ครับปรบมือให้กับท่านนายกอ้อยครับ ท่านนายกสมปองเสนา เรียนท่านนายกแล้วครับว่า ผมไปดูมาแล้วว่าเจ้าของโต๊ะจีนเนี่ยเคยมาส่ง หัวหน้าสำนักปลัดเราอ่ะที่มาจากอบตไม้เค็ดนะครับ ผู้ใหญ่เอ๋หรือนึกรองเอ๋ผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ กลับมาที่ครอบครัวนี้ ให้คนเป็นพ่อกันดีกว่า แหมคุณ นี่ถ้าเป็นสมัยเป็นวัยรุ่นแบบนี้เจอกันแน่นอนดูเปิดอกดิดูเปิดอกดิเป็นไง เอาเลย
ครับ ผมในนามของเจ้าภาพของงานค่ำคืนนี้นะครับก็ขอกราบขอบ ก็ขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ท่านได้สละเวลามาร่วมในงานบุญในค่ำคืนนี้ ทางเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะครับ หากค่ำคืนนี้มีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่อง หรือดูแลไม่ทั่วถึงก็อย่าได้ถือสานะครับถือว่าเป็นงานบวชของลูกของหลานมาร่วมงานบุญในกันวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ โอ้ ไอ้ท่องมาดีเว้ยท่องมาดีเว้ย ท่องมาเป๊ะเลยไม่มีพลาด แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมพอจะดูออกว่าครอบครัวนี้ใครเป็นช้างเท้าหน้าดูจากการขึ้นเวทีก็รู้แล้ว แต่วันนี้นะกว่าจะถึงวันนี้ได้ เจ๊เพนหรือยุพินบอกว่าโอ้โหพี่นะ อย่างน้อยก็20 กว่าปีเนาะ ความในใจของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไรเหมือนตอนทำกับข้าวให้พวกเรากินหรือเปล่า เสียงประเมินให้กำลังใจยุพินแก้ววิเศษครับ จบแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวยังไม่ได้พูด
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ใกล้ปากเอาไมค์ใกล้ปาก
<laughs> แม่นาคไม่มีอะไรจะพูดเลยค่ะดีใจมากเลย ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร <laughs> ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะ แค่นี้ละค่ะ
ค่ะ อย่าหัวเราะเยาะเขานะทีใครทีมัน นี่เวลาเขาอยู่บนเวทีเนี่ยมันดีใจมันปลื้มอกปลื้มใจมันอยู่ในเนี้ยในอวัยวะของในร่างกายเราขนาดเท่ากำปั้นมีหน้าที่สูบฉีดโลหิต มันไม่สามารถที่กลั่นเป็นร้อยแก้วร้อยกรองได้นะ เมื่อท่านมาถึงณที่นี้แล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับว่า จะเป็นผู้กล่าวนำให้นาคได้ขออโหสิกรรมกับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ได้พูดเองได้ไหม ไม่ได้ กรรมใดๆก็ตาม
กรรมใดๆก็ตาม
ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
เคยล่วงเกินท่าน
เคยล่วงเกินท่าน
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
ด้วยใจ
ด้วยใจ
ทั้งที่จำได้
ทั้งที่จำได้
หรือจำไม่ได้
หรือจำไม่ได้
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
หรือลับหลัง
หรือลับหลัง
ตั้งใจไม่ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจ
ขอให้ทุกท่าน
ขอให้ทุกท่าน
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้กับข้าพเจ้าด้วย
ให้กับข้าพเจ้าด้วย
บุญกุศลใดๆก็ตาม
บุญกุศลใดๆก็ตาม
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะได้บวชในวันพรุ่งนี้
จะได้บวชในวันพรุ่งนี้
ขอให้ทุกท่าน
ขอให้ทุกท่าน
ที่มีส่วนร่วมในงานนี้
ที่มีส่วนร่วมในงานนี้
จงได้รับ
จงได้รับ
บุญกุศล
บุญกุศล
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
พร้อมกับครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
พร้อมกับครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
อ้าวเมื่อนาคขอขมาแล้วขอทุกท่าน ผมนับ1 ถึง 3นะครับท่านก็นำมือมาประนมที่หน้าอกพร้อมกับพูดคำว่าอนุโมทนาสาธุนะครับ เอามือมาประนมที่หน้าอกนะครับ1 2 3อนุโมทนาสาธุสาธุแปลว่าดีแล้วแปลว่าชอบแล้วเมื่อกี้ผมนำพาให้นาค ขอเข้ามาฟังเสียงสดๆจากนาคออฟครับ พูดเองลูก
สวัสดีครับก็ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมงานอุปสมบทของผมนะครับก็ถ้าครอบครัวผมทำผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับครับ
โอ้ยนี่ก็ท่องมาเหมือนกันดีว่า การบวชนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะบวชพรรษาหรือกี่พรรษาหรือกี่วันกี่เดือน แต่ขอให้เราศึกษาพระธรรมวินัยจะบวชกี่วันก็ได้บุญร่วมกันนะครับ นี่ก็คือครอบครัว แก้ววิเศษที่มีความสุขมากที่สุดในวันนี้เสียงปรบมือจาก พี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้ครับดังๆครับ เชิญลงไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ มันเป็นอะไรที่ ยากพอสมควรในการที่จะกลั่นออกจากหัวใจ นะครับบางทีตั้งใจไว้ ว่าจะพูดแบบนี้นะ แต่ก็พอ เห็นแขกผู้มีเกียรติมากันมากมายก็ ประมารู้จักไหมครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับตามกำหนดการแล้วเวลา 7 โมงเศษๆนี่ก็ จะแห่นาคนะครับแห่นาคแล้วก็ เวลา 9 โมงนะครับก็นำนาคเข้าอุโบสถของวัด บ้านดง แห่งนี้นะครับ ในการอุปสมบทก็จะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง โดยประมาณนะครับบวกลบเล็กน้อย แล้วก็จะมีพิธี ก็เรียกว่าถวายภัตตาหารเพลเพื่อเป็นการฉลองนาคนะครับ ก็ขออนุญาตได้เรียนเชิญทุกท่านนะครับเขาบอกว่า ใส่บาตรพระบวชใหม่เนี่ยได้บุญนะเพราะว่าเป็นพระที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตนไปในทางที่ไม่ดีก็คือไม่มีปาจิตตีไม่มีสังฆาทิเศษ นะครับเพราะฉะนั้นบางท่านบางคนนะครับมานอนให้พระบวชใหม่เหยียบถือว่าเป็นพระที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับ เจ้าภาพไม่มีอะไรตอบแทนนะครับนอกจากอาหาร จากผู้ใหญ่เอปราจีนบุรี นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะผู้ใหญ่เอนะท่านเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เมื่อ เดือนกว่าๆเพิ่งมาส่งเจ้าหน้าที่ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดนะครับชื่อน้องจุฬาลักษณ์โกษา นะครับ ก็มาปฏิบัติงานที่นี่ขอบคุณท่านผู้ใหญ่เอด้วย อาหารเครื่องดื่มที่มอบให้ทุกท่านได้ลิ้มรส ตามอัธยาศัย นะครับวันนี้ ไม่อยากจะใช้คำว่าไม่เมาไม่เลิกลานะครับเพราะว่าอยู่ในอา บริเวณของวัดนะครับก็ขอให้ท่านเอาแต่พอประมาณนะครับ ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงดลบันดาลประทานพรให้แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอันประกอบไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ หากท่านพึงประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ไม่ขัดต่อศีลธรรมและไม่เกินจากความเป็นจริงแล้วขอทุกท่านพบประสบสิ่งนั้นอย่าเจ็บอย่าจน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ โชคดีมีเงินใช้จากใจครอบครัว แก้ววิเศษและนายกอ้อยสมปองเสนานายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้ง ขอขอบพระคุณและ สวัสดีครับ
ขอบคุณทีมงานพิธีกรด้วยนะกันนะครับผมขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะครับ ส่วนนี้ของพวกเรานะครับผมนะขออนุญาตเป็นสนุกสนานกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับส่วนรูปแบบทุกแนวเพลงนะครับคืนนี้ครับฝากทีมงานทุกท่านด้วยนะกันนะครับผม